ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สักก็ลงเบ็ดแล้วครับ โอ้ย หนาวหนาว <coughs> ยังบ่มีอาการอย่างเลยนะครับ แต่ว่าปลาใหญ่กับบ่เห็นขึ้นมานี่ บ่เห็นบอนเลย เห็นบอนอยู่สองสามเทื่อแล้วครับ จักสิเป็นจังไดมื้อนี้ ตีลงไปก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ อ่ะ จังใดจังมารอลุ้นรอชมกันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าจะมีแต้มบ่มื้อนี้หรือจะแห้ว อ่ะ รอชมผลงานครับ หลังจากที่รอมานานครับ
โอ้ยตะเพียน
มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ตั้งแต่เช้าครับ
จะมาแต้มแรก
มันมาครับมันมา
โอ้น้อย เอาลุ้นกันต่อไปครับ ของผมเงียบกริบครับ ตั้งแต่เช้ายังบ่มีเพลือเลยครับ มีแต่ปลาซิว ตะเพียนแต้มแรก จนสิเที่ยงครับ หลังจากรอมาแต่เช้า
ตะเพียนใส่งามๆครับ
นะครับ
แต้มเลขแต้มเลข
<laughs> ของผมยังเงียบกริบนะครับ ไม่มีอย่างเลยครับ มีแต่ปลาซิวตัวหนึง ปลาไม่ค่อยเข้านะครับมันนี้ แต่ก็ยังได้ลุ้นครับ ลุ้นกันต่อไปครับ มาแล้วครับ ตะเพียนใจงามๆครับ เอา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 ปลาตัวตกน้ำแล้วเอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ ของผมเมดของเขากินต่อเนื่องเลยครับ กินต่อเนื่องครับ กินต่อเนื่อง โอ้ตะเพียนนะครับตะเพียนตะเพียน เบื้องจากปลายขั้นและตันกว้าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คลองบ่มานี่ เกี่ยวสายอยู่อ่ะ ว้าวว้าวใส่งามๆเลยครับใส่งามๆโอ้กินต่อเนื่องเลยครับกินต่อเนื่องเลยเด้อ ยอดครับ ของผมเม็ด อ้าวลุ้นกันต่อไปครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้นางอะไรครับวี มาดูกันครับว่าจะเป็นปลาอะไร
ตะเพียน
วันนี้เขาทำไม่ได้ครับ
โอ้ยไม้น้อยเดียว เดี๋ยวมาเบิ่ง ผลงานครับ พอได้ป่นครับมื้อนี้ก็ได้ ป่าไม่ค่อยเข้านะครับ ย่างลงไปโลดหึงทรงแล้วก็ย่างลงไปโลดเรา นี่ได้เป็นปลาตะเพียนนะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเย็น ตะวันกำลังจะลับภูครับ ก็มีนานามาตกหลายคนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ทั้งผู้แดดแล้วก็ทั้งนาผู้นำครับ มาทางนี้ก็มีมาแล้วก็ กลับไปนำแน่แล้วครับ รอดไปก็มีวะ
รอดไปก็มี
ปลานิล
ปลาตะเพียน
ฮะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน นี่ก็สร้างคาดบ่
ไปตัวนึง
<laughs> นะครับ ผลงานก็จะได้ ตะเพียน 4-5 ตัวนะครับเพิ่นว่าไปตัวนึงขึ้นมา แล้วก็ปลานิลน้อยอีก2ตัวครับ ไปอีกคนนึงอยู่ทางพูนครับจักสิได้ในใดหรือในใดบุ สำหรับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
โอ้ย ไปทางนี้ได้เลยนี่